อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเครื่องเขียนสนุกๆของมะปางนะคะ และถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สไตล์กินเที่ยวเล่นสไตล์มะปางก็ไปติดตามได้ในช่องมะปรางน้อยค่ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับมะปางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วง Plan with me ค่ะ ก็ช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็จะเอา Bullet Journal ของเดือนมีนาคมมาฝากนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครนะคะ ที่ยังไม่ได้ดูเดือนมกราหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถไปดูที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยเนาะ เออ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะตรงนี้เลย โอเค ก็เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเดือนนี้จะต้องลงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วใช่ปะแต่ว่าเนื่องจากพี่ปานะคะ ติดภารกิจไปเกาหลีค่ะทุกคน เออ ติดภารกิจเที่ยวนั่นเองนะคะทุกคน ก็ก็เลยแบบว่าได้ช้อปปิ้งของมาแบบเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ทำให้ลงคลิปช้านั่นเองนะคะทุกคน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ปางก็เลยมีคลิป vlog นะคะ มาฝากทุกคนนั่นเองค่ะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้เลยนะ เป็น vlog ร้านเครื่องเขียนเกาหลีโมนามินะคะ ทุกคน เออคือดีงามแล้วก็เลิศมากๆเลยเนาะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากให้ปางนะคะ เปิดถุงรีวิวของจากเกาหลีซื้อของมาเยอะมากเดี๋ยวจะทำคลิปเห่อคลิปเปิดกล่องเปิดถุงเอามาให้ทุกคนได้ชมนั่นเองนะ ในแบบว่าเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็คอยติดตามด้วยนะคะ ใครยังไม่กด subscribe ก็กดไว้นะ จะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ กดกระดิ่งไว้เลยกระดิ่ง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 นะ โอเค อ่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะทำในธีมของแบบว่าต้นไม้ใบหญ้านะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ เออ มีนาก็ต้องแบบมีใบไม้อะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ โอเคค่ะ งั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนแล้วก็ทำง่ายมากเวอร์นะคะ ทุกคนสามารถไปทำตามกันได้เลย ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นพวกปากกาตัดเส้นนั่นเอง ก็มีหลากหลายยี่ห้อแล้วแต่ใครจะใช้อะไรได้เลยเนาะ แล้วก็ดินสอยางลบค่ะ ตามด้วยไม้บรรทัดนะคะ ปากกาสีต่างๆค่ะทุกคน รอบนี้จะใช้เป็นโคอินะคะ เลโต้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เหอะมากเลย เป็นโมนามินะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เคยรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ก็ไปลองดูคลิปด้านบนได้เลยเนาะ เออ ได้มาจากเกาหลีนะคะ ที่ไทยยังไม่มีขาย โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวกเทปลายใบไม้แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย และก็เป็นวาชีเทปนะคะ ไว้ตกแต่งค่ะ เทปกาวสองหน้าค่ะ เอาไว้ติดอะไร ก็เอาไว้ติดสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ก็คือมะปางก็ทำการปริ้นนะคะ รูปนะคะ มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถ search หากันได้ด้วยคำว่า keyword ด้วยคำว่าแบบ cactus หรือว่าด้วยคำว่า plant นะคะ ต่างๆ แล้วก็จะได้รูปออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็ตัดออกมานะคะ แล้วก็สามารถระบายสีเองได้แบบนี้เลยเนาะ ถ้าใครแบบว่าแบบเออ ไม่มีสติกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แบบนี้ได้แทนได้เนาะหรือว่าจะปริ้นออกมาให้แบบเป็นสีเลยแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนเออก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยโอเคค่ะก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มกันที่หน้าปกของเดือนมีนาคมกันก่อนนะคะ รอบนี้เราก็จะใช้เป็นเทปใบไม้ต่างๆนะคะ มาทำการตกแต่งตรงขอบด้านซ้ายนะคะ ของสมุดนั่นเอง แล้วก็ทำเป็นแบบใบไม้ร่วงหล่นลงมาอะไรอย่างนี้เนาะ จากนั้นเราก็เขียนชื่อหน้าปกของเราลงไปเป็นเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ เป็นตัว calligraphy จากนั้นก็ใส่เป็น mini calendar ของเราลงไปนะคะ ง่ายมาก รอบนี้คือทำง่ายมากนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะทำตามกันได้เนาะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าปกของเรานะคะ ต่อมาเราจะมาทำตัว Monthly Plan กัน ซึ่ง Monthly Plan เนี่ย รอบนี้ก็จะใช้เป็นวาชิเทปนะคะ มาทำเป็นเหมือนเป็นขอบบนของวันที่นะคะ ในตารางนั่นเองเนาะ โอเค แล้วเราก็ตีกรอบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นการเขียน calligraphy นะคะ เป็นชื่อเดือนเหมือนหน้าปกเลยเนาะ ฟอนต์เดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อันนี้ก็มาทับด้วยสีสีเขียวๆเนาะ มันจะได้ดูเข้าธีม แล้วก็มาเขียน to buy list แล้วก็โน้ตตรงขอบด้านขวานะคะ ที่ยังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่เนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วย อ่า น้องแคนตัสทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปมาเนาะ มาใช้เป็นกระดาษโฟโต้ แล้วก็เอามาตัดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเทสกอตเทปสองหน้านะคะ มาแปะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ให้สวยงามนั่นเอง อันนี้ก็คือทำขอบเนาะ ด้วยแบบว่าปากกา เลโต้นะคะ สีเขียวนะคะ ทำให้แบบว่าเดือนของเราเนี้ยจะได้แบบดูเด่นขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใส่วันที่เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ตัว Mood Tracker นั่นเอง รอบนี้ทำ Mood Tracker แยกออกมานะคะ อ่า รอบนี้ก็คือจะใช้เป็นแบบว่ารูปแคนตัสต่างๆนะคะ ซึ่งปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ มา แล้วก็เอามาตัดเนาะ แล้วเราก็เอามาแปะนั่นเองเนาะ ง่ายมากรอบนี้ หรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่มีเครื่องปริ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถวาดรูปแคนตัสเองก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่วันที่ลงไปเนาะ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้ระบายสีในส่วนของวันที่นั้นๆ อะไรอย่างนี้ จากนั้นเราก็มาระบายสีตัว Mood Tracker ว่า เออ happy นี่คือสีเขียว แล้วก็ sad ก็เป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาตกแต่ง Mood Tracker นะคะ ตัวหนังสือของเราด้วยปากกาเมจิกสีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเทปใบไม้นะคะ ให้แบบว่ามีความเข้าธีม แล้วใช้วาชีเทปแต่งขอบด้านบนด้านล่างนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำ Habit Tracker กัน ซึ่ง Habit Tracker รอบนี้นะคะมะปรางก็จะทำทั้งหมด หก อันด้วยกันนะคะ ก็คือมี Finding a new idea นะคะ ก็คือแบบหาแบบไอเดียใหม่ๆทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ดื่มน้ำหวาน นอนหลับให้ครบ แปด ชั่วโมง ทานอาหารคลีน ตื่นให้เช้านะคะ แล้วก็ทานผลไม้ทุกวันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทำเอาไว้แล้วก็ใส่เป็น mini calendar เอาไว้เนาะ เออ ก็จะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตกแต่งด้วยสีเขียวนะคะ สองสาม โทนเนาะ แล้วก็ใช้เป็นสติกเกอร์ หรือว่าเป็นอันนี้คือใช้เป็นรูป รูปแผ่นตาที่เราปริ้นมาเนาะ แล้วก็ตัดแล้วก็แปะลงไปเลย เออ แล้วก็ใช้วาชีเทปตกแต่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายมากเนาะ เออ รอบนี้ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็น weekly plan ซึ่ง weekly plan รอบเนี้ยเราทำการเตรียมรูปเอาไว้นะ คือจะเอามาตกแต่งนั่นเองนะคะ รูปมันก็คือปริ้นออกมานั่นแหละ แล้วก็ทำการลงสีด้วยแบบปากกาเลโต้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะลงสีหนักๆ แล้วก็ไล่สีแบบเนี้ย มันจะซึมใช่ไหม อาปางก็เลยแบบปริ้นรูปออกมาแยกดีกว่า แล้วก็มันจะได้แบบไม่ซึมไปอีกหน้าหนึ่งเนาะ โอเค ก็ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็แบบโอ้ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยอะ เหมือนสติกเกอร์อะ เราไม่มีสติกเกอร์เราก็ปริ้นเองก็ได้เนาะ เออ ดี โอเค รอบนี้เราก็ใช้ calligraphy เหมือนกันในการมาเขียนแบบว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวันศุกร์รอบนี้มันเริ่มต้นวันที่หนึ่งเป็นวันศุกร์อะ เราก็เลยต้องเขียนวันศุกร์ลงไปนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายวันที่แปดเนี่ยก็คือเป็น เป็นแบบ new idea หรือว่าเป็นโน้ตต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ แล้วก็ใช้สติกเกอร์หรือว่าเป็นที่เราปริ้นออกมาเนาะเมื่อกี้นี้มาแปะนั่นเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ง่ายมาก อันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เป็นขอบเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็คือด้านหน้าของเราอะเรารู้สึกว่ามันโล่งไปหน่อย เราก็เลยจะใช้วาชีเทปนะคะ มาติดตกแต่งตรงขอบซ้ายแล้วก็ขอบขวานั่นเองนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงขอบด้วยกรรไกรนิดนึงเนาะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าทำออกไปแล้วเป็นยังไงเป็นไงทุกคนชอบกันไหมคะสำหรับธีมในเดือนนี้นะคะ ก็มะปรางก็ชอบมากนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันดูสบายตาดี เอาละค่ะ ถ้าใครชอบ Bullet Journal ของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามในเดือนต่อๆไปกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ